สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้ก็คือเลขจาก นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกานะ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกทุกๆวันนะออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับสองยามครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับ วันนี้มีอะไรมาฝากบ้างมาชมกันเลยนะครับ เที่ยงคืนครึ่งนะเที่ยงคืนครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง เด่นนะครับเด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะขอเน้นที่เก้ากับศูนย์กับหนึ่งนะครับฟันธงที่เก้ากับหนึ่งกับศูนย์นะ เก้าศูนย์หนึ่งคู่เขาเขาก็มีห้าหกเจ็ดแปดนะครับห้าหกเจ็ดแปดนะ เก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าแปดแปดเก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับไปกลับด้วยนะครับประมาณนี้นะครับส่วนหนึ่งคือตัวรองนะใครชอบหนึ่งก็จัดไปนะครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับชุดวินนะครับประมาณนี้ส่วนอันนี้คือรูดกับวิ่งนะครับรูดกับวิ่งนะเน้นที่เก้านะครับรองศูนย์นะ กับหนึ่งนะครับตามนี้เลยนะครับ คราวนี้มาดูซิ <coughs> เน้นที่ห้ากับเจ็ดนะครับเน้นทางห้ากับเจ็ดนะ เก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะครับ ถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเหมือนกันนะครับตามนี้นะครับส่วนใครไม่ถนัดตามนี้ก็รูดเลยนะครับรูดเก้ากับศูนย์นะ ศูนย์หนึ่งเป็นตัวรองนะครับอันนี้คือตัวเน้นนะอ่าตัววงกลมเนี่ยคือตัวเน้นนะครับตามนี้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อืมครับตามนี้นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ออกเที่ยงคืนทุกคืนทุกคืนนะครับใครยังไม่นอนก็ลุ้นได้ใครนอนแล้วก็ เมื่อวานนี้ก็เข้านะเมื่อวานนี้ก็เข้านะอืม ให้ห้าหกเจ็ดมา มาห้าสามนะครับประมาณนี้นะครับ ครับ ครับ เข้าห้าสามด้วยทั้งรูดทั้งวิ่งทั้งเจาะนะครับประมาณนี้นะครับ ครับตามนี้เลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ